หล่อกว่าผมตอนนี้ไม่มีอีกแล้วครับ ทายาท ทายาทยอดมงคลครับ ลูกชายยอดมงคลค่าตัวห้าล้านครับ หล่อมากครับ เหมือนพ่อจริงๆไก่ตัวนี้ เหมือนพ่อมากเลย อย่างสวยเลย พอเลย ทายาทยอดมงคลค่าตัวห้าล้าน แม่เป็นกองเพลครับ ค่าตัวล้านเก้า อือหือ เหมือนพ่อมาก เหมือนพ่อมากเลย อย่างสวย นี่คือ ทายาทยอดมงคลนะครับ ยอดมงคลกองเพล